เนาะหนทางก็มี นี่นะคะที่คนเอ้ยขี่เป็นอยู่นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีไหมคะ ได้นะคะ เพื่อขี่ไปเฮ็ดงานเนาะ อุ้ยทำมีบีบแต่ อุ้ยดังอยู่ <laughs> ขอโทษขอโทษปูโอ้บีบแต่กระดังโอ้ กลัวไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมาซิมกันเลยนี่ค่ะ เป็นเม็ดขาวๆแบบนี้ คล้ายๆแบบอัลมอนด์อะไรแบบนี้เลยนะนี่ <laughs> อัลมอนด์บ้านเฮาอัลมอนด์อีสานนะคะ อันนี้ยังคิดเอาเด้นี่ซิมก็ไปเรียนที่ขอนแก่นนี่บ่เห็นเลยนะตั้งแต่ไปเรียนมาสามปีสี่ปีนี่ไม่ไม่ไม่เห็นเลยนะคะบักกะบก น้อยมากๆ ไม่เคยเห็นเลย สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะเร็ว thank you เขิน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ สวัสดีพี่น้องสุคูสุคนไทย เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะมื้อนี้นะคะน้องนุ่นน้องพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านนาเต่านะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่วัดนะคะหลายคนว่าเฮ้ยสีนุ่นไม่ยังอยู่วัดนะคะ ก็คือน้องนุ่นมาทำภารกิจนะคะ เก็บหมากกะบก อืม เอฟ ซี รู้จักอยู่กับเขาว่าหมากกะบก น้องนุ่นนี่เคยได้ยินเคยกิน แต่ไม่เคยเห็นต้นมันเลยนะคะ นี่เลยค่ะหลังน้องนุ่นนะคะสามต้นนี้คือเป็นต้นบักกะบกหมดเลยนะคะ อยู่ในบริเวณวัดนี้นะคะ นี่นะคะ ปู่ก็บริษัทขอปู่เรียบร้อยแล้วได้ที่วัดนะคะไม่ได้มาลักบ่เป็นคนป่าขนาดนั้นนะคะ เราขอปู่แล้วนะปู่ก็ว่าเก็บเลยเพราะว่ามีคนมาเก็บเลยนะคะ เออนะคะปู่สาธุนะคะ เรามาเก็บนี่ค่ะ นี่เอากระสอบมาเลยนะคะนี่อีเบพามาเก็บเนาะเออพอดีก็ถ่ายคลิปมาฝาก เอฟ ซี ดีกว่าเพราะว่าหลายคนอาจจะบอกเคยเห็นแล้วผู้ใดอยู่ในเมืองอยู่กรุงเทพอย่างที่อาจจะบอกค่อยได้เห็นแล้วมากระบกต้นมากระบกเนาะข้างนู้นนี่ก็บ่เคยเห็นเลย เคยแต่กินเลย <laughs> นะคะนี่มาเบิ่งใกล้ๆเลยหลายคนว่าหอยมันแมนนี่ว่าหมากกะบกคือจังกรอีหยังแท้ว่าซั่น <laughs> มากระบกด้วยค่ะนี่เมืองดำๆแต่นี่มันเป็นห่อมันเป็นกาบแล้วมันบกเกงเนาะเพราะว่าถ้าเกิด เพราะว่าคนก็ยังกันไปไกลมาเนาะแต่ว่าก็ เขาก็เก็บไปจริงๆนะคะนี่อีเบอีเบพาพามาเก็บเนาะอยู่บ้านนาเต่าเนาะบ้านบ้านอีเบเพิ่นก็พามาหมากกะบกแต่หมากกะบกนี่น่าจะมีอายุหลายปีแล้วเดี๋ยวจะพาไปซอยอีเบเนาะตอนนี้ก็เก็บก่อนนี่ค่ะ นี่นะคะ แต่นู่นนี่ก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าสิไปเอาไปกินจังไดเนาะเพราะว่ามันอันนั้นแห้งได้ยินอีเบว่าต้องเอาไปทุบเอาไปอีหยังงงนะคะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเด้อตอนนี้ไปเก็บกันเลยค่ะหลายอีหลีเลยดำๆนี่เห็นไหมนี่นังกิวกำลังเก็บนี่เบิ่งพุ่นนะโอ้ย หลายอีหลีโอ้เก่งมากค่ะ นี่ค่ะ มาเก็บซอยกันนะคะ เอฟ ซี ไปเก็บกันเด้อ นี่นะคะอีเบะนี่ไหนทักทาย เอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่
เก็บมากระบอกนะคะ
โอ้เสียงรถมาพอดีเนาะเก็บกระบอกสองพี่น้องนะคะนี่พี่น้องกันนะคะเนี่ยนี่
เก็บมากระบอกนะคะเด้อ
บ้าได้หลายเป็นนั้นหรอบ่
เอาเจ้าของได้หลายแล้วบ่
อืม
ได้หลายแล้วบ่เจ้าของ
อ๋อนี่ดำๆนี่คือมากระบอกหมดเลยเนาะ
มากระบอกเบิดเลย
ต้นนี้มัน บ่แม่นตั้งแต่โดดหรอบ่จักปีละฮะ
โอ้ยเกิดมาก็เห็นโลดเนาะ
ตั้งแต่ตั้งวันนาเต่าพุ่นบ่
ไปถ่ายอะไรบ่เต่าใหญ่
ยังบ่ทันได้ถ่าย
มันนะเต่ามันก็มีเต่าใหญ่เด้อสองตัว
เอ้าอีกตัวหนึ่งอยู่ไสนุ่นเห็นตัวเดียว
กองเอเลยเอาคนนี้ เต่าใหญ่ตัวหนึ่งกระต่อกันไปหันนี้
เห็นแต่เต่าน้อย
มันง่ายใหญ่นี่โดน
บ่ทันได้เห็นเต่าใหญ่
เอาตัวปุ่น อยู่หันกระต่อทางไปหันอีกเด้
นี่ถ้าเก็บอันนี้เอาไปเอ็นเอาเลยบัดนี้เบจังสิได้กินนะ
เอาไปตากแดดให้มันแห้งอะสิแล้วก็ผ้าได้
อ๋อต้องเอาไปตากแดดอีก
ขั้นขั้นมันเปียก เออขั้นมันเปียกค่ะมันจะผ้าถึงมือ
มันมีหน่วยที่ผ่าได้บ่ถ้าเกินเปียกเขาผ่าได้บ่
นี่นี่แห้งนี่ผ้าได้แล้วนี่
เออ
คันมีผ้านี่ผ้าได้แล้วนี่ นี่ดิ
อ๋อ
เอาผ้าก็ซะเอา
นี่ดิผ้าก้นนี่เออ
กินได้เลยบ่เลือกไปโคก่อนแล้วแต่
อยากกินโลดก็กินโลดอยากขัวก็ขัว
เออเนาะ
แซ่บคือเก่า
หายากได้บ่ค่อยได้มีแล้วเนาะแถว
นี่รอนี่มันแห้ง บ่มีแล้วอยู่ป่า
มันมีแล้วเขาจะตัดหมดล่ะ
อืม
อยู่ป่ามันก็เบิด
อืม อายุนี่ก็จะเป็นร้อยกว่าปีคือกันแม่นบ่
เออมันนี่มันเป็นต้นงามจังซั่นมันเป็นง่าเป็นง้อยอันนี้
เป็นงามเป็นง่อย
อันนั้นมันต้นยาวต้นสูงเนาะมันก็เลยเป็นเป็นโต๊ะเป็นนั่นได้
อืม
อันนี้มันมีแต่ง่ามันก็ไปเห็นอย่างได้เป็นเผาถ่านเพิ่น
แต่ว่าดำๆนี่คือกระบกหมดเลยเนาะ
โอ้เบิด
ถ้าผู้บ่ฮู้จักก็คือบ่ฮู้จักคือน้องนุ่นเนี่ยบ่ฮู้จักเด้นี่ นี่นะคะพาเบิ่งสามต้นที่จริงมีหลายต้นเลยเนาะอยู่วัด
หลายผู้ดิดำ
เป็นสิบพุ่นบ่
ญี่ปุ่นก็แม่นพุ่น
นี่ บริเวณวัดนะคะขอปูเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนไม่ดราม่านะโอ้ฮัดขี่เอาฮัดเลี้ยวเขาก็เลี้ยวเลยบ่โอ้นี่มันห่างกันนั้นเนาะ
เลี้ยวก็เลี้ยวเลย
แล้วก็เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
เดี๋ยวไปทางที่มันเรียบๆกัน คลิปนี้ก็ขายขำนะคะว่าสิมาเก็บมากระบกแต่ว่าเดี๋ยวฮัดขี่รถจักรยานไฟฟ้าแล้วเห็นอุ้ยคักอยู่นี่เอาแต่เป็นขี่ไปตลาดอยู่ คุณนาวมาเอาคันนี้ซื้อมาหมื่นหมื่น
หมื่นสอง
หมื่นสองเนาะอ่ะ เหมือนหัดขี่จักรยานใหม่
ขาขึ้นลูกเอาขาขึ้น บิดบิด เหลวมาทางนี้ก่อนเหลวมาโชว์กล้องก่อนเนี่ยเอาเอาเอา บัดหาได้ทำงานดิซื้ออันนี้ละเฮ้ยขี่ไปอบต
เออเนาะข้างๆก็มี นี่นะคะที่เอ้ยขี่เป็นอยู่นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีไหมคะ ได้นะคะ เพื่อขี่ไปเอ็ดงานเนาะ อุ้ยมันก็เสียบแบตมันต้องเปิดน้ำมันไหม
<laughs> เอา thank you วันแรกน้ำหลังแล้วบัดนี้เดี๋ยวฟ้าลูลาให้มั่นใจไอ้นุ่นก่อน
อุ้ย พักอยู่
ขี่มานี่หาแม่นี่
เบรกนะคะ เบรกแบบนี้ เออนี่เบรกแบบนี้เลย อันนี้เขาปรับระดับความแรงให้
อืม ว่าไป
แล้วก็มันเบิ่งอันวันนี้ไม่ได้แบบมารีวิวจักรยานอันไฟฟ้าเนี่ย <laughs> แต่ว่าพอดีมีของคุณนาขี่เลยนะคะกะคือมันก็จะมีไฟตาบอกเขาเสียบแบตเหมือนว่าเสียบแบตเต็มขี่ได้เป็นอาทิตย์ว่าซั่นก็ขี่ไปดำบ้านนี่ค่ะบ่ได้ขี่ไปไกลเนาะข้อจำกัดของน้องก็ มีประมาณนี้แล้วมันก็มีไฟด้วยเด้ เปิดออกไหมอุ้ยออกอยู่นะคะนี่ เฮ้ยถ้ามีบีบแต่ อุ้ยดังอยู่ <laughs> ขอโทษขอโทษกูโอ้บีบแต่กระดังโอ้มันก็มีให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอม โอ้นะคะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เหมือนกับรถทั่วไปโอเคบีบตรงนี้ก็ไปได้เลยเออเนาะคักคัก คักอยู่เลย ขี่ไปตลาด
ก็ได้ไปแห้งนี่แหละ บ่แห้งอยู่ มันถ้าตามัวตาลาย
สุดยอดนะคะเดี๋ยวไปเก็บบักกะบกต่อ <laughs> มาไหลโอ้ขี่อันนี้โอ้ยเดี๋ยวพาขี่ไปเบิ่งเต่าใหญ่นะคะอยู่วัด วัดนาเต่าหอนี้มีเต่านะคะมีเต่าน้องนุ้ยเคยเห็นแต่เต่าน้อยแต่เต่าใหญ่ยังไม่เคยเห็นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนี่นะคะเต่านี้น้องเต่า
ค่ะ
นี่เต่าอยู่บริเวณวัดนะคะนี่ มากับน้องแตงกิ้วพาทัวร์นี่ค่ะ นี่มะกะบกมีอยู่ทุกมองเลยมองก็มี นี่ผู้เก็บมะกะบกอยู่พูน นี่ เต่าเป็นหอยเนาะเอามา
นี่จิ้งจกก็อยู่ได้
ตกแต่ง อืม
จิ้งจกที่ลมก็อยู่ได้ แล้วที่
โอ้นะคะคุณนะ thank you กับน้องหมาอ๋อ นี่
อันเดมากาบด
เออแม่นอ่ะเก็บมาด้วย นี่ มาลงมาปะนี่กิ้ว ภารกิจ ในโอ้เครื่องกระสอบในนี้เราเล่นไป
คุณน่ะเอา บ่แม่น
<laughs> เครื่องกระสอบ
ประกอบนั่นนี่บ่แม่นได้หลายกว่าในสอบปุ๋ยพุ่น
<laughs> นี่นะคะประมาณนี้เลยน้ำหนักหน่อยเดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนทุบ
ค่ะ
กินเออผ้ากินทุบหรือผ้า
แม่นอีหยังดอกไม้บ่หรือดอก
ค่ะ
นี่ค่ะนี่คือมะกะบกนะคะ ที่อีเบนิตแกะออกจากอันที่มันดำๆเนาะนี่มันจะเป็นขาวๆแบบนี้วันนี้เราจะเอามาโคนะคะแบบนี้นะเพราะว่าอันนี้นะบางคนก็อาจจะกินดิบเลยแบบนี้ก็ได้คือกัน แต่ว่าถ้ากินมันไม่ติดโตดหรือเปล่าได้ยินเขา <laughs> เราเริ่มแมนหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเมื่อไหร่นะที่ไปเอาเอาวัดเนาะปู่อนุญาตอยู่นะคะมันเนาะไปลอยเอาของวัดเด้เนาะนี่มากระบกบ่ค่อยเห็นละ โคแล้วก็เขาจะใส่เกลือพร้อมหน่อยนึงนะคะอีแม่บอกว่าใส่เกลือพร้อม แต่ว่าโคไฟอ่อนๆนั่นหว่าอีแม่ เขาก็จะโคไปเรื่อยๆใส่เกลือเลยบ่ ใส่ใส่เกลือเลย
นิดนึงเด้ออย่าใส่เยอะประมาณสองช้อนชา
นี่ มาไปไหมคะ
พอดี
นี่เราใส่เกลือนะคะ ที่เรียกว่าขูดให้แล้ววันนี้ก็เหลือแค่มาโคเอาหรือว่าจะกินดิบก็แล้วแต่แต่ว่างูจะกินแบบโคดีกว่าใส่ไฟอ่อนเนาะ ถ้าซ้ำนี้เอาขายจากบาทดีแม่
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทเป็นไงนี่เนาะซ้ำนี้
อืม
นี่เขามาดูใกล้ๆเลยว่ามันแค่น้อยเดียวนึงเด้มาใกล้ๆเลยนี่ แค่นี้เองค่ะทุกคน เออคั่วไปเลยคือจังคั่วในมะขามนี่บ่
แล้วก็มันจะเหลือง
โอ้โดนอยู่ตรงนี้บ่เพิ่มไฟบ่หรือไฟตรงนี้
ยกขึ้นที่กระทะ ไฟทำไมล่ะ
คั่วคั่วไปเรื่อยๆเนาะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ประมาณห้าหกนาทีได้ได้เนี่ยน้องก็ได้แล้วอีแม่บอกว่าถ้าโดนก็นี่นี่ไม่แท้ๆนะคะภาษาละไม่นะคะ เฮาปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วเฮาสิตักน้องใส่ไปนี่ แล้วก็เดี๋ยวสิซิมปัน เอฟ ซี เบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใดบักกะบกที่ มักกินได้ในวัยเด็กน้อยในวัยประถมอ่ะแล้วก็ใหญ่มาบ่ค่อยได้กินนะคะบ่ค่อยเห็นแล้วแล้วก็ถ้าเห็นกับนี่ห้าสิบบาทได้ส่ำนี้หน่อยหนึ่งเนาะ มีผู้ใดเคยกินอยู่บ่เนาะบักกะบกหรือว่าเป็นของมักของผู้ใดหรือเปล่านะคะ นี่บ่ได้หากินได้ง่ายๆเด้อันนี้ก็ค่ะ นี่เดี๋ยวไปซิมกันเลย นี่มะกะบกนะคะ โคแล้วมันก็จะประมาณนี้นี่ โอ้แต่ฮ้อน นี่นะคะ เดี๋ยวกินรีวิวมุมนี้แล้วกันนะคะ มุมแบบพื้นนั่นวอลเปเปอร์ใหม่ของเขาเนาะใครได้เบิ่งคลิปติดวอลเปเปอร์นะคะ ไปย้อนดูได้นะคะโฆษณาแล้วหนึ่งนะคะนี่มาเดี๋ยวนุ่นจะซิมมะกะบกปันเบิ่งนะคะ ที่ บ่ได้กินมานี่โดนแล้วได้หลายปีได้นี่ พอดีได้ไปมีโอกาสได้ไปบ้านนาเต่าเนาะหรอเพิ่นบอกว่าโอ้หลายได้อยู่วัดเนาะแต่เขาไปขอปู่อยู่ได้บอกว่าไปลอยเอาเนาะแล้วคนสิว่านุ่นเป็นผีเปรตแล้วเราไปลอยเอาของวัดอะอย่านะคะอย่าแซวแล้วก็อย่าดราม่าไปลอยของวัดนะคะ ปู่ก็อยู่หันเนาะนี่เดี๋ยวมาซิมกันเลยนี่ค่ะ เป็นเม็ดขาวๆแบบนี้คล้ายๆแบบอัลมอนด์อะไรแบบนี้เลยนะนี่ <laughs> อัลมอนด์บ้านเฮาเนาะอัลมอนด์อีสานนะคะ อันนี้ยังคิดเอาเด้นี่ซิมก็ อืม มันมัน มันๆแล้วก็มีกลิ่นใหม่ๆถ้าเกิดคั่วถ่านเนี่ย ก็จะหอมกลิ่นถ่านเนาะแต่นี้เขาก็หอมกลิ่นแก๊สไปก่อน <laughs> แล้วแล้วบรรยากาศฝนตกความ อืมแต่แสบไว้คล้ายก็คล้ายอัลมอนด์อยู่นะคิดเอานะคะว่าคล้าย ตีแบบนี้ฮ้อนๆเลยนะคะเดี๋ยว <laughs> ลองแกะมันฟง นี่เดี๋ยวลอง เอาก็ได้หน่อยนึง มีคนกินข้าวทั้งเปลือกบ่
มี
นี่ค่ะยีแม่ค่ะกินข้าวทั้งเปลือกจะเป็นบ้าง อืมนะคะอีเบสนะคะเป็นคนผ่าออกเนาะจากที่หน่วยมันดำๆเลยเนาะที่เราไปเก็บตอนนั้น แล้วบัดนี้นี่ผ่าออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอ่าเสียงกระดูกกระดิ่งนี่คือเสียงกระดิ่งลำดวนลำดวนก็อาจจะอยากกินนำแต่ว่าอันนี้กินเนี่ยถ้ากินหลายมันสิตดแม่นี่บอกเขาว่ากินอันนี้เยอะ ถ้ากินมันนี้อาจจะตดนะคะยื่งนะคะ <laughs> ภาษาบ้านเราอาจจะยื่งได้เนาะ นี่ไปเก็บมากะ นู่นน่ะบอกเคยเห็นต้นเลยเนี่ยแบบไปเห็นต้นมันเอ้าต้นมันเป็นแบบนี้ที่แบบหลายปีแล้วก็มันก็หล่นเยอะมากนะคะแล้วก็เออมาคั่ว มาผ่าแล้วก็มาโคกินมาโคกินดิบเนาะก็เป็นแบบ คล้ายๆแบบถั่วพวกถั่วประมาณนี้แต่เป็นมะกะบกเนาะบ้านเขาจะว่ามะกะบกเนาะบ่รู้ว่าแถวบ้าน เอฟ ซี แล้วตรงนี้ยังมีอยู่บ่เนาะนะคะคอมเมนต์มาว่าปั่นกันฟังได้เด้อหรือว่า กำลังกินคือกันอยู่บ่ตอนนี้ก็บอกถึงนึงได้เด้อหรือว่าสมัยนี้นี่ในปัจจุบันนี่บ่ค่อยมีละก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะผู้ใดมักนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ให้น้ำเด้อเผื่อมาคลิปแนวประมาณนี้เนาะหรืออยากให้นุ่นทำทำอะไรในคลิปหน้านะคะก็คอมเมนต์ได้เลยเนาะคลิปนี้ว่ามันเก็บมากระบอกอย่างเดียวเนาะก็แบบขี่รถรีวิวอันรถไฟฟ้าพร้อมเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดว่าถึกเลขเนาะนุ่นก็จัดเลยนะคะสักคันรถไฟฟ้านะคะรถไฟฟ้ามาหาเธอบ่แม่นนะคะรถจักรยานไฟฟ้านะแบบถ้าขี่ไปทำงานในอนาคตอย่างสิเนาะเพราะว่าประหยัดน้ำมันเพื่อแบบเป็นปลัดอำเภออยู่บ้านพักอะไรอย่างเงี้ยก็ขี่ไปแบบที่ว่าการอำเภออะไรประมาณนี้นะ <laughs> มโน นะคะแล้วก็นี่แต่ว่าพูดถึงมะกะบกอีกอีกจักรอบก่อนว่าบ่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆในปัจจุบันเนาะถ้าเกิดตรงนู้น ไปเรียนที่ขอนแก่นนี่บ่เห็นเลยนะตั้งแต่ไปเรียนมาสามปีสี่ปีนี่ไม่ไม่ไม่เห็นเลยนะคะมะกะบก น้อยมากๆไม่เคยเห็นเลยนะคะอยู่ตลาดบ้านน้องนุ่นนี่มาหนองพอกใหญ่นี่กะ เคยเห็นอยู่เธอสองเธอนะคะแต่ซ้ำนี้ถ้าเกิดขายกับประมาณห้าสิบบาทเลยนะคะครัวแต่ห้องครัวเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าทาง เอฟ ซี เนาะบ้านไหนยังมีอยู่กับคอมเมนต์บอกหรือในเด้อหรือว่าไผมีหลายก็ส่งมาให้กินได้นะคะ <laughs> เพราะว่าแซ่บได้นิดนึงคือว่าคือจากมันคืออัลมอนด์นี่แหละอร่อยมากๆนะคะถ้า เอฟ ซี ผู้ใดมากินเนาะนุ่นก็ขอให้ เอฟ ซี ได้กินมากระบกนะคะขอให้บอลให้ เอฟ ซี ทุกคนนี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะห่างไกลจากโควิดนะคะแล้วก็ ขอให้คืนนี้แบบนอนหลับฝันดีกินข้าวกับแซ่บๆอยากกินมากระบกก็ขอให้ได้กินเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะอืมมากินมากระบกน้ำกันค่ะเดี๋ยวนุ่นกินเผื่อนะบ๊ายบาย